วันนี้ตื่นสายนะ
ก็คนไม่สบายร่างกายยังอ่อนเพลียอยู่ ไปอยู่โรงพยาบาลหลายวันไม่ได้เล่นเกมเย้ย
คิดถึงเพื่อนดิ คิดถึงเพื่อนหรือคิดถึงใครกันแน่
ก็คิดถึงหมดนั่นแหละ แต่คิดถึงวาวามากกว่าฮ่าฮ่าฮ่า
คิดถึงเราเหรอ เอาสังงั้นไปไหนอะ
แพรโนอาเป็นยังไงบ้างดีขึ้นแล้วใช่ไหม
หมอบอกว่าดีขึ้นแล้วนะ ดื้อได้เหมือนเดิม
เอาไปไหนมาอะ
ตกใจวิ่งไปตั้งหลักพี่แพรหนูลอยยังอะ
ไอ้อ้วนของพี่หล่อสุดๆ
แม่เราทำข้าวผัดกุ้งตัวใหญ่ๆมาฝาก
ของโปรดเลยฝากขอบคุณคุณแม่ด้วยนะ
น่ารักเนอะ
น้องโนอาดีขึ้นยังครับ
ตอนนี้สบายมากแย่ครับขอบคุณครับพี่น้ำหวานคนสวย วันนี้เล่นเกมด้วยกันไหมล่ะ
ตัวเองหายดีแล้วเหรอ
สบายสบายชิวๆครับ แต่ขอกินของง้อหย่อยก่อนนะ
งั้นพี่ไปเล่นเกมรอนะ
หมดแล้วไปพร้อมๆเลยครับ
หุยอ้วนเดี๋ยวติดคอครับ แบบนี้ไม่เอานะครับ
เป็นไงเพื่อนหายแล้วรอ เอฟ ซี มาแล้ว
หายแล้วไหมอาคิดถึงมากเลยหรอฮ่าฮ่าฮ่า
คือคือเปล่าคิดถึงวาวามากกว่า สวัสดีครับพี่สาวคนสวยทั้งสอง
สวัสดีครับแป๊บซี่สุดหล่อห้าห้าห้า
สวัสดีครับมาโค เล่นแม่ปลายอะ
ออปปี้แก้มือรอบที่แล้วครับผมไปซ้อมมาแล้ว
ยังไม่เข็ดหรือรอบที่แล้วตุยหมดเลย
ไม่เป็นไรหรอกให้วาวาสอนเรานะรอบนี้ อะไรอีกอนายโกงงอนอีกละ
ถ้างั้นเลี้ยงหนมด้วยเจอกันที่โรงเรียนนะพรุ่งนี้
ได้เลย
ตกลงกันเสร็จหรือยังอาจอยตามมาเลยนะ
เสร็จแล้วครับพรุ่งนี้กินนมฟรีกันนะเลี้ยงทั้งกลุ่มเลยนะมาโค
มัดมือชกเลยหรอ ได้สิ เอฟ ซี จัดให้
หนึ่งชั่วโมงผ่านไป
วันนี้ตกหลุมรอบเดียวเองนี่ฉันเก่งแล้วนะเนี่ย
อีกหนึ่งรอบถ้าฉันไม่เตือนในเรื่องช่องลับนายก็ตก
รอรอรอครับขอบคุณครับ
แมปนี้ยากมากพี่จะกระโดดได้ตกเป็นสิบรอบเลยจนพี่ท้อแหละ
ถ้าเราเล่นกันเป็นกลุ่ม ทุกคนก็มีเทคนิคของตัวเอง ก็ได้น้องวาวานี่แหละช่วยบอกเทคนิค
พี่สาวลืมน้องตัวเองรอหนูก็สอนพี่นะ
ได้งั้นไปซื้อหนมเซเว่นกัน พอใจไหมไอ้แสบ
พอให้อภัยได้วาวาเก่งอยู่แล้วฝากชมผมเดี๋ยวผมจะไปบอกวาวาเอง
นี่ก็เย็นแล้วเดี๋ยวกลับบ้านกันนะวาวา
พี่แพรอยากกินขนมไปส่งวาวากัน
คุณพ่อจะมารับโทรบอกคุณพ่อไว้แล้ว
เดี๋ยวให้แม่โทรบอกคุณพ่อเองว่าเดี๋ยวโนอาไปส่งถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามกดถูกใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป
นายก็มาหาฉันที่บ้านบ้างสิเดี๋ยวเราขับมอไซค์ไปส่ง
มีหมวกกันน็อกหรือเปล่าอะ
ทุกคนขับมอไซค์ต้องใส่หมวกกันน็อกอยู่แล้วไม่งั้นอันตรายนะ
เพื่อนเพื่อนนั่งรถมอเตอร์ไซค์ต้องใส่หมวกกันน็อกนะครับโนอานเป็นห่วง
เราปั่นจักรยานก็มีหมวกกันน็อกนะ
สอนเราด้วยนะเราปั่นไม่เป็นอ่ะ
แล้วเมื่อวานใครไปเล่นอยู่หน้าบ้าน
อันนั้นเขาเรียกว่าซ้อมครับ
พรุ่งนี้เจอกันที่โรงเรียนนะเพื่อนๆ
อย่าลืมหอบหนมมาเลี้ยงคนในกลุ่มด้วยนะเดี๋ยวเรากับวาวาและเพื่อนเพื่อนไปรอหน้าโรงเรียนเบย
สวัสดีครับพี่สาวบ๊ายบายแล้วเจอกันที่โรงเรียนนะ
โนอากลับมาโคยังไม่มาเลย โอ้ยช่วยด้วยเจ็บนะ
วาวาเป็นไรไหม
พวกเราขอโทษไม่น่าปล่อยให้เธออยู่คนเดียวเลย แกไม่เห็นเหรอที่นี่มันทางเดินไม่ใช่สนามบอล
เราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจ
วาวาลุกขึ้นไหวไหม
ไม่ไหวอ่ะน่าจะหัวแตก
มาโคช่วยพยุงหน่อย
หวานหมูแหละ
อย่าได้คิด ขอโทษเหรอนายลองหัวแตกบ้างจะได้รู้ว่ามันเจ็บแค่ไหน วาวาไปโรงพยาบาลก่อน ยื่นกับวาวานานและหลบไปแป๊บ
พวกนายช่วยพาเราไปโรงพยาบาลด้วยได้ไหม นายทำเราหัวแตกนะ
ไปเองสิเดี๋ยวฉันจะมาคิดบัญชีกับนาย
ไปกันวาวา
เป็นยังไงบ้างจะรู้สึกปวดหัวไหมเดี๋ยวหมอจะทำแผลให้ก่อนนะ
รู้สึกปวดหัวค่ะ แล้วก็มึนๆหัวด้วยค่ะ
เมื่อกี้พี่พยาบาลเอ็กซเรย์ให้แล้วใช่ไหมคะไม่เป็นอะไรนะคะเดี๋ยวคุณหมอให้นอนดูอาการหนึ่งคืนนะ
ขอบคุณค่ะ
นายจะหยุดเดินกี่โมงถามก่อน
ก็เราเป็นห่วงวาวาไปนานแล้วไม่ออกมาสักที
ทำไมนายไม่เป็นห่วงเราบ้างเราตาลายจะเป็นลมแล้วไปนั่งกันก่อนเธอเดี๋ยวคุณหมอก็ออกมา นายเกือบเดินจนคุณหมอแล้ว
ขอโทษครับคุณหมอผมเป็นห่วงวาวา
วาวาไม่เป็นไรแล้วนะคะเดี๋ยวคุณหมอให้นอนดูอาการคืนหนึ่งนะ
ขอบคุณคุณหมอมากเลยครับเยี่ยมได้ยังครับ
เยี่ยมได้เลยครับ
หยุดนะ มาโคกับไอ้อ้วนหยุดอยู่ตรงนั้น มาคุยกับพี่ก่อน น้ำหวานไปดูวาวาก่อนเถอะ เราขอคุยกับสองแสบนี้ก่อน
ใจเย็นๆนะ ขอบคุณพวกเธอสองคนนะที่ปกป้องวาวา
มาโคเราว่าเราจะเป็นลมหน้ามืดนายพาฉันไปห้องฉุกเฉินที
อย่าขยับนะไอ้อ้วน พ่อกับแม่อยู่ที่โรงเรียน แล้วก็พ่อกับแม่ของวาวาด้วย
หนูก็แค่ปกป้องวาวาก็พี่สอนเองเราต้องปกป้องกันและกันถ้าใครมาทำร้ายเราก่อนเราต้องป้องกันตัวแล้วให้พ่อไปเคลียร์ทีหลังหนูจำได้แม่เลยครับถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามกดถูกใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป
ผมเป็นคนเริ่มก่อนครับโนอากับวาวาไม่รู้เรื่องกับ
พี่ยังไม่ว่าอะไรเลย ร้อนตัวกันไปทำไม พี่จะบอกว่าพ่อแม่เขามาขอโทษ แล้วน้องคนนั้นบอกเขาล้มหัวแตกเอง
โกหกผมนี่แหละแต่มันล้มหัวแตกอยากเป็นพระเอกหรออย่าให้เจอที่โรงเรียนน่ะ
ใช่ครับผมเตะมันก่อนเลยเขาพูดแบบนี้เหมือนใส่ร้ายพวกเราเลย อย่าให้เจอนะ
เข้าไปเยี่ยมวาวากันก่อนเธอค่อยหาทางเอาคืน วาวาเจ็บมากไหมเราขอโทษนะที่ปกป้องวาวาไม่ได้
ไม่เป็นไรเราดีขึ้นแล้ว
เราก็เป็นห่วงวาวาเหมือนกันนะ
อย่าพยายาม
นายนี่ตลอดเลยนะเปิดช่องหน่อยก็ไม่ได้
ฉันจะฟ้องไม้
วาวาดูสิเพื่อนไม่รักเพื่อนใจร้าย
น้องว่าว่าเป็นยังไงบ้างคะ ช่วยเล่าเหตุการณ์ให้พี่ฟังได้ไหมคะ
หนูยืนรอโนอากลับมาคุยอยู่มีผู้ชายและเพื่อนเขาเอาบอลมาเล่นที่ทางเดินค่ะ
แล้วอยู่ๆบอลก็ลอยลงมาใส่หัวหนูภาพก็ตัดมาเจอหน้าโนอามาพยงขึ้นค่ะ
วาวาเราก็มานะเราคอยพยุงวาวาด้วย
พยุงนิดเดียวเองพูดเพื่อไม่ขอบคุณหรอก
เราคุยกับวาวานายไม่แทรกสักรอบเลยมะ
จะฟ้องไหม
ไปไปพอแล้วเดี๋ยวพี่พาไปส่งบ้าน เดี๋ยวให้วาวาพักผ่อน
พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาเยี่ยมนะตอนเย็น
งั้นเดี๋ยวเรามาเยี่ยมตอนเช้านะก่อนไปโรงเรียน
ตอนเช้าหมอห้ามเยี่ยมครับคุณเพื่อนฮ่าฮ่าฮ่า พรุ่งนี้นายต้องไปถึงโรงเรียนแต่เช้านะเรามีเรื่องต้องไปเคลียร์
ได้จัดหนักๆเอ้ยจัดไป
ที่โรงเรียน
เฮ้ยนั่นอาอาคนที่ต่อยนายนี่
อย่าไปยุ่งกับพวกเขาเลย
นายกลัวมันดิ พวกนายมาทำอะไรที่นี่
ทำไมจะมาไม่ได้ที่นี่มันโรงอาหารนะ
มาจัดการคนที่ทำวาวา
หายหัวไปไหนล่ะหลบข้างหลังเพื่อนอายไหมนั่น
เราเองแหละเราชอบวาวาตั้งใจจะทักทายแต่เพื่อนเราเตะบอลแรงไปหน่อยเราวิ่งไปขวางบอลไม่ทัน
พวกแกไม่คู่ควรที่จะพูดถึงวาวานี่แน่นี่แน่สักที อย่ามาพูดให้วาวาเสียหายนะนายมีสิทธิ์อะไรมาแอบชอบวาวาอะ
พวกนายสองคนรุมพวกเราหรอ
ไม่ได้รุมเขาเรียกสั่งสอน
อ้าวโนอาเกิดอะไรขึ้นครับ
สองคนนี้เขาเตะบอลใส่วาวาแล้วอ้างว่าแอบชอบวาวาครับ
พวกนายสองคนอีกแล้วหรอ รอบที่แล้วก็แกล้งลินสมน้ำหน้าแล้วที่โดนโนอาสั่งสอน รอบที่แล้วลินแขนเกือบหักแกล้งวิ่งมาชนแล้วบอกว่าแอบชอบ
แกกล้าทำพี่สาวฉันหรอนี่นายต้องสั่งสอน รีบหนีเลยนะอย่าให้เจอหน้าอีกนะ มาคู่นายเป็นไรบาดเจ็บเปล่า
ไม่เจ็บหรอกแค่เกือบหัก
กลับบ้านกันเดี๋ยวพี่ไปส่ง
ไม่เป็นไรครับลุงคนขับรถมารอรับครับ
งั้นไว้เจอกันในเกมนะบายครับ
สวัสดีครับพี่
บายครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามกดถูกใจกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป